สบายดีค่ะ สบายดีจ้า
บ่
เมื่อยอยู่บ่ลูก
บ่เมื่อยปานใด
สบายดี FC ทุกท่านจ้า
สบายดี FC
สบายดี FC ทุกท่านจ้า
สบายดี FC ทุกท่านค่ะ
เอ้ยหน้าตาคือสดชื่นแท้ลูก ดีใจบ่ ดีใจไหมเนี่ย โอ้พุ่นให้เบิ่ง ดูนะคะ น้องมะนาวพุ่นโอ้โฮถ่วนถ่วนอยู่พุ่นโอ้โฮพุ่นน่ะ ให้ดูชัดๆนะคะ จัดเต็มสำหรับวันนี้เนาะนะคะ จัดเต็มเบิ่งแหน่พุ่นน่ะโอ้โฮพุ่นน่ะ เบิ่งพี่น้องนะคะ โชว์สิลูกได้ยาวเท่าไหร่แล้ว วันนี้จะเสร็จแล้วนะจ๊ะวันนี้เสร็จบ่ แล้วอยู่ดอกเนาะ
ฮะ มื้ออื่น
มื้ออื่นบ่
อืม
มื้อนี้แล้วอยู่บ่
บ่แล้ว
ได้เกือบแล้วแม่นบ่
อืม
มื้อนี้ก็เกือบแล้วนะมื้ออื่นยังสิแล้วนะ ใครสนใจนะคะ ใครสนใจนะคะ อุดหนุนน้องมะนาวคนสวยนะคะ ทักมาได้นะคะ 095-961-9289 นะคะ คนละพื้นสองพื้นก็ว่าไป ไปวัดไปวาอยากได้สีอะไรก็ว่าไปเนาะนะคะ เติมเต็มความสุขความสดใสให้น้องนะคะ น้องดีใจได้อาชีพดีใจไหม
ดีใจ
ชอบไหม
อืมมักคักอืม
ชอบบ่งานถักนี่ มักหลายแม่นบ่
นั่งเบิดมื้อก็ได้
ถูก บ่
อืม
มื้อละบัดต่อไปละ10พื้นก็ได้บ่
เราต้อง10ผืนกับ10มื้อพู้นแหล้ว10 20มื้อพู้นแหล้วเนาะ
<laughs> อ้าวอัน ฝึกทักษะความเป็นมืออาชีพบัดนี้ เราเก่งเราก็ได้มื้อละผืนเลยลูก เนาะ
บ่ได้
นะคะ ใครอยากได้นะคะใครอยาก
ไปสิได้บ้านหนึ่งพี่
ข้าวเดียว แป๊บเดียว ได้อยู่หรอกนะลูกเนาะ ถักจ้ะ เจ้าข้าวเจ้าข้าวหิวอยู่บ่ข้าวน่ะ มื้อแลงจะกินไหม มะนาวจะทำอะไรนะคะดูพุงก่อน
บ่แดงไง แดงบ่ได้กินจ้ะบ่แดง
สิกินอยู่บ่
คือบ่อยาก
ลดหุ่น นั่นพุงออกแล้วอยากลดหุ่นบ่
กินก็กินหน่อยหนึ่งนะ
กลัวอ้วนบ่
อืมอ้วนแฮงเลยนี่
<laughs> กินหลาย
มึงหน้าก็ใหญ่บัดนี้น่ะ
พุงเด้ซะ
พุงก็พี่
โอ้โฮ พุงก็ออกบัดนี้
พี่
อื้อฮือ
แน่ พุงน่ะ
พุงก็ออกบัดนี้กินแซ่บหลายแม่นบ่ ลดหุ่นบ่อยากสวยบ่บัดนี้น่ะ
สวยค่ะสวย
งานดองสิบ่งามบ่ งานดองไปงานดองใส่ชุดสิบ่งามบ่
อืม
น้องมะนาวต้องใส่ชุดแม่ยิงลาวไดงานดองน่ะโอเคบ่มีแล้วบ่
งานดองใช่
งานดองนี่เด้ จะพาไปงานดอง
อยากไหม อืมไป
ต้องใส่ชุดแม่ยิง
มือวันยัง
ฮะ
มือวันยัง
เออเดี๋ยวสิบอกดอก ใกล้วันแล้วจะบอกเนาะให้เตรียมชุดไว้เด้อชุดแม่ยิงลาว มีอยู่บ่
บ่มี
อ้าวคือบ่มีผ้าถุง
เอาบ่ได้ชื่อเนาะ
ผ้าถุงกับเสื้อแบบ เสื้อชุดแม่ยิงลาวน่ะแหม
มีอยู่เสือแบบเสือไปตัดได้
เออนั่นล่ะ
เสือไปตัดน่ะสีอยากหมอก
แม่นๆกับใส่กับผ้าถุงเจ้าน่ะ
ๆอืม
ใส่อันนั้นล่ะ แต่งหน้างามๆไปงานดอง ไปอยู่บ่
แต่มันก็บ่แพ้หูดมกินเบิด <laughs> เอาแป้งหยังใส่ก็ยังเป็นคือเก่า
<laughs> เออ ปะสิได้ เจ้าอย่าไปทาครีมอีก เดี๋ยวมันก็หาย
ตะกี้อาจารย์ก็ทาครีมอยู่มันกัดบัดนี้กัดแล้วคันหน้านะ
อืม
คันเกา
ใช้แต่ไอรินก็พอ
ในดินก็บ่มีเบิดแหละ
นั่น ใช้ไอรินน่ะหน้าใสแล้วนั่น อย่าไปทาครีมอัน ครีมปรุงที่แรงๆอะไม่เอาเด้อลูก ครีมแรงน่ะ มันกัดหน้า เมื่อยอยู่บ่นี่
ก็เมื่อยอยู่บ่ปานใด
เออ บ่ปานใดบ่ หาม่วนบ่ ระหว่างเมื่อยกับม่วนอันไหนดีกว่ากัน เมื่อยกับม่วน
พอทักอยู่
ฮะ
ก็พอทักอยู่ว่าทักไปทักมาก็
อยากนอนอยู่บ่ทักอันนี้อยากนอนอยู่บ่
บ่หานอนเด้
เออ บ่ไปไสแล้วเนาะบัดนี้ทักอันนี้เบิดมื้อแล้วเนาะ โอ้ย อีตนเพิ่นพี่น้องนะคะ อีตนเพิ่นเนาะ FC นะคะ FC เอ๋ย FC นะคะ ทั้งลาวทั้งไทยนะคะ สนับสนุนน้องมะนาวหน่อยเด้อ ผู้ตั้งใจก็ตั้งใจแท้ แท้เห็นแล้วน้ำตาไหลนะคะ เห็นแล้วแบบ แม่จีน่าก็อยากร้องไห้นะคะ ไม่รู้จะให้เพิ่นทำอะไรคิดอยู่ว่าซั่น ก็ถามเพิ่นเจ้ามักหยังลูก ก็เลยว่าเจ้ามักเฮ็ดหยัง เจ้ามักหยัง อ่ะบอกแม่ ทำอะไรแล้วจะได้ดีมีสุขนะคะ ทำอะไรแล้วแบบว่า ให้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ ให้ FC สนับสนุนเจ้า หาอะไรมาให้ทำดีเนาะ ก็เลยมานะคะ อันนี้งานแรกนะคะ เป็นงานแรกสำหรับน้องมะนาว แต่ก็ไม่ได้สิ้นสุดแค่นี้นะ แม่จีน่าก็จะหางานให้เพิ่นอีกเด้อนะคะ แม่จีน่าสิเบิ่งเพิ่นว่า เพิ่นเฮ็ดหยังได้นะคะ หลังจากที่กินยาแล้วนะคะ อาการน้องก็ปกติแล้ว ดีขึ้นแบบ ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ ไม่โมโหนะคะ หน้าตาอ่อนโยนยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ มีสัมมาคารวะนะคะ รู้จักขอบคุณ รู้จักขอโทษ รู้จักให้อภัยนะคะ นะคะ วาจาถ้อยคำก็สุภาพอ่อนโยนเนาะ น้องเขาก็เริ่มแบบ นะคะ ปรับปรุงนะคะ แก้ไขนะ ในส่วนที่เขา นะคะ ไม่ดีไม่งามเนาะนะคะ เขาก็ได้แก้ไขปรับปรุง แล้วก็เปลี่ยนแปลงนะคะ ในทางที่ดีขึ้นเนาะ เดี๋ยวแม่จีน่าก็จะช่วยสนับสนุนนะคะ การกระทำคำพูดนะคะ การแต่งตัวกิริยามารยาท การวางตัวเนาะ ให้น้องนะคะ ได้แบบว่าเรียนรู้แล้วก็เอานำไปใช้นะคะ ไม่ว่าจะในร้านหรือที่บ้านนะคะ หรือที่ไหนก็แล้วแต่เนาะนะคะ จะได้แบบว่าดูดีมีสุขนะคะ จะได้สวยสดงดงามนะ ไปไหนใครก็รัก ไปไหนใครก็เมตตาเนาะนะคะ น้องมะนาวสุดสวยของแม่จีน่านะคะ ตอนนี้ผุ่นนะคะ เต้าเอาตักเอาพุ่นนะ อู้ยนะคะ น้องเขาน่ารักนะคะ ใจสู้มากนะคะ น้องมะนาวแบบยอดเยี่ยมมากนะคะ ถักแบบอลังการ คืออันนี้คืองานที่เขารักนะคะ นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ สนับสนุนเขาหน่อยเนาะนะคะ ให้เพื่อนดีใจนะคะ อยากเห็นจังเลยว่าผืนแรกใครจะได้นะคะ ผืนที่สองอะไรเงี้ย
อันนี้นะ
อันนี้ไพ่จองแหละ
แม่พล
เอ๊ะ มีคนจองแล้ว สำหรับใครจะจองอีกก็ inbox มานะคะ สอบถามนะคะ แล้วก็พูดคุยได้นะคะ ทักมาในเบอร์ที่ให้นะคะ ตอนต้นคลิปเด้อนะคะ เป็นเบอร์แม่จีน่าเองนะคะ หรือนะคะ ติดต่อสาวกึมก็ได้เด้อจ้ะนะคะ น้องกึมคนสวยนะคะ สาวกึมใจสว่างนะคะ สาวเซโนโอเคนะคะ ทักทายเพิ่นได้นะคะ ทั้งลาวทั้งไทยเนาะนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ดูคลิปนะคะ นะคะ อุดหนุนนะคะ แล้วก็จะแม่จีน่าก็จะส่งของให้นะคะ อยากได้สีอะไรก็ทักบอกเด้อ สิพาเพิ่นไปดองน้ำจ้ะ เวลามีดองเนาะ เพื่อจะได้แบบว่าเรียนรู้นะคะ สังคมใหม่โลกใบใหม่นะคะ เราจะอยู่ยังไงให้มีความสุขนะคะ เขาก็จะเป็นปกติแล้วเราก็จะให้แบบเรียนรู้นะคะ สังคมการเป็นอยู่เนาะนะคะ เขาจะได้แบบอยู่แล้วมีความสุขนะคะ อยู่แล้วปลอดภัยนะคะ อยู่แล้วอบอุ่นนะคะ เผื่ออนาคตเขาก็จะแบบว่าอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ โดยที่แบบว่าอยู่คนเดียวเองได้นะคะ เดี๋ยวแม่จีน่าก็จะไม่ได้ทิ้งเขานะคะ ก็จะดูแลเขาไปเรื่อยๆนะคะ ห่างๆเนาะ ถึงแม้จะอยู่บ้านก็ช่างนะคะ บางครั้งบางคราวแม่จีน่าก็จะแวะไปเยี่ยมไปหา หรือบางทีนะคะ น้องเข้ามาที่ร้านก็ยินดีต้อนรับน้องตลอดนะคะ ถือว่าเป็นคนสำคัญคนหนึ่งเนาะนะคะ ในชีวิตแม่จีน่านะคะ ก็ว่าได้นะคะ น้องมะนาวสุดสวย ตอนนี้ก็ ดีใจนะคะ ที่เห็นนะคะ น้องแบบดีขึ้นนะคะ แล้วก็FC ทุกคนนะคะ ที่เคยโทรมาถามแม่จีน่าก็ นะคะ บอกนะตรงนี้เลยว่าเขาดีขึ้นนะคะ ชัดเจนมากตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ แรงเชียร์แรงใจกำลังใจจากนะคะ FC นะคะ ที่มีต่อน้องเนาะนะคะ และก็ขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่นะคะ สนับสนุนดูแลนะคะ แม่จีน่าก็นะคะ เป็นตัวแทนน้องเนาะนะคะ ในฐานะที่นะคะ แม่จีน่านะคะ ได้อยู่กับน้องนะคะ บ่อยครั้งนะคะ ก็นะคะ ขอนะคะ แผ่นะคะ บุญกุศลนะคะ และอธิษฐานจิตนะคะ ขอให้ความดีที่แม่จีน่าทำนะคะ ทั้งในอดีตชาตินะคะ จนถึงปัจจุบันชาตินี้นะคะ บุญกุศลที่ทำนะคะ ด้วยกายวาจาใจนะคะ ทั้งหมดนะคะ ยกบุญให้นะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอให้นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีอายุมั่นขวัญยืน มีเงินมีทอง มีคนรอบข้างนะคะ มีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองนะคะ มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้นะคะ ง่ายดายนะคะ
ให้ได้บุญหลายๆเนาะ
นะคะ ขอแมนก็ขอให้ได้บุญหลายๆนะคะ มีเงินใช้นะคะ มีเงินใช้มี นะคะ ลูกค้าบริวารนะคะรายล้อมนะคะ ด้วยแต่สิ่งดีๆนะคะ ก็สาธุนะคะ ในบุญครั้งนี้ด้วยนะคะ แม่จีน่าก็ขอพนมมือนะคะ สาธุนะคะ สาธุในบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นะคะ นะคะ ก็นะคะขอบอกขอบใจแทนน้องนะคะอันนี้ภาษาลาวนะขอบอกขอบใจนะคะแทนน้องบักนาวนะคะที่ได้แบบได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะคะตอนนี้นะคะน้องดีขึ้นตามลำดับนะคะสามารถที่จะแบบปฏิบัติตัวปฏิบัติตนได้นะคะอย่างดีมีความสุขนะคะแล้วก็จะพัฒนานะคะตัวเองต่อไปนะคะในเรื่องอาชีพการงานความเป็นอยู่เนาะนะคะความ การจะดำเนินชีวิตนะคะก็จะ พัฒนานะคะตามลำดับนะคะเนาะนะคะ อนาคตต่อไปยังไม่รู้เป็นอะไรแต่ปัจจุบันก็จะนะคะบอกสอนน้องให้ทำแต่สิ่งดีนะคะ ค่ะตามที่แบบว่า FC นะคะได้วางไว้วางใจเนาะแม่จีน่านะคะดูแลน้องเนาะนะคะแม่จีน่าก็จะแบบ ปฏิบัตินะคะตัวกับน้องนะคะไม่ว่าจะเป็นต่อหน้าและลับหลังนะคะด้วยใจที่บริสุทธิ์อย่างยิ่งนะคะ ปฏิบัติตัวน้องเขาอย่างดีเนาะ นะคะนี่นะคะหลังกล้องเป็นไงคะแม่จีน่าดูแลดีไหม
ดูแลดี
รักแม่จีน่าอยู่บ่
รัก
แม่จีน่าดูแลหนูดีบ่
ดูแลดี
ต่อหน้าและลับหลังใช่ไหมคะ
<laughs>
น่ะ นะคะอันนี้ก็ น้องเขาก็รักนะคะแม่จีน่านะคะอันนี้สัมผัสได้เพราะว่า นะคะตลอดเวลาที่อยู่เนาะเราก็ดูแลนะคะดูแลเขานะคะด้วยความรักจริงๆนะคะด้วยความรักและก็ใจบริสุทธิ์นะคะพลังนะคะที่ส่งออกไปเป็นพลังแห่งความสุขนะคะที่เปี่ยมด้วยจิตที่เป็นกุศลเมตตาแล้วก็เปี่ยมด้วยความรักนะคะน้องเขาก็เลยสัมผัสได้นะคะน้องเขาก็เลยรู้สึกดีมีความสุขเนาะเป็นคลื่นพลังที่ดีนะคะที่มอบและก็ส่งออกไปนะคะ
ถ้ามันบ่พอว่านั่นสิซื้อมาใส่บ่
และฝากถึง FC ทุกคนนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะดูแลนะคะ
เงินเขายังอีก 100
ดูแลกันไม่ว่าจะเป็นน้องมะนาวหรือทุกๆคนนะคะ
ถ้ามันบ่พอว่าไปซื้อเนาะ
ฝากถึงยูทูบเบอร์นะคะที่น่ารักใจดีทุกคนนะคะ
ให้เอื้อยผมไปซื้อผ้าไปซื้อเนาะ
ช่วยกันสนับสนุนนะคะแล้วก็ช่วยเหลือกันเนาะนะคะเป็นแรงเชียร์แรงใจเป็นกำลังใจให้กันเนาะนะคะเป็นนะคะ
ได้สำนี้ ได้บ่
มีคนคอมเมนต์อยากได้เยอะอยู่ไหมของพี่
บ่ ยังไม่ได้ดูเลยนะคะเป็นแรงเชียร์แรงใจนะคะสนับสนุนช่วยเหลือกันนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์แบ่งปันนะคะฝากกดติดตามด้วยเนาะนะคะแม่จีน่าก็ไม่มีอะไรนะคะอยากให้ทุกคนนะคะได้นะคะมีใจทำความดีนะคะในโลกมนุษย์นี้นะคะเห็นใครที่ นะคะ เห็นใครที่แบบว่าต้องการความช่วยเหลือนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะนะคะเป็นบุญเป็นกุศลนะคะยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แม่จีน่าก็นะคะเป็นสะพานบุญนะคะให้กับน้องแล้วก็ต่อยอดนะคะให้กับ น้องมะนาวนะคะในการดำเนินชีวิตในครั้งนี้เนาะนะคะ ก็คอมเมนต์มานะคะบางส่วนมากแม่จีน่าไม่ได้อ่านบางทีไม่ได้ดูเลยเพราะว่างานแม่จีน่าก็เยอะมากวันหนึ่งก็ หลายทิศหลายทางนะคะดูแลลูกค้านะคะดูแลพ่อแม่นะคะดูแลทุกคนดูแลตัวเองนะคะไปประชุมบ้างนะคะ ทำกิจการบ้างนะคะ ขอโทษขออภัยนะบางครั้งไม่ได้ดูไม่ได้ตอบนะคะแต่น้องกึ่มก็ใจดีมากนะคะเขาก็ไปแอบดูนะคะคอมเมนต์นะคะของแม่จีน่าเพื่อก็จะบอกว่าอะไรยังไงนะหรือนะคะใครนะคะ อยากที่จะติดต่อส่วนตัวก็ตามเบอร์โทรที่แม่จีน่ามอบให้นะคะก็จะเป็นเบอร์ที่มี LINE นะคะเด้งขึ้นนะคะสามารถโทรถามบางทีแม่จีน่าไม่ได้รับหรือปฏิเสธไปก็ขออภัยเพราะว่า บางครั้งแบบ งานมันชนกันนะคะช่วงที่งานเยอะนะคะแต่แม่จีน่าก็ถ้าใครแบบว่าคอมเมนต์หรือค้างอยู่อย่างเงี้ยแม่จีน่าก็จะ ติดต่อกลับนะคะทักมาได้เด้อนะคะใครมีไลน์แม่จีน่าส่วนตัวอยู่แล้วนะคะตอนนี้ก็ทักมานะเดี๋ยวแม่จีน่าก็จะนะคะตอบคอมเมนต์นะคะตอบไลน์อยู่นะก็เปิดดูอยู่เนาะแต่บางที ไม่ได้ทักไปเลยคือไม่ได้ทักเลยเนาะนะคะเพราะแม่จีน่าก็ทำงานออนไลน์นะ งานก็เข้ามาเรื่อยๆนะคะ งานเข้ามาเรื่อยๆนะคะบางครั้งก็ กลับไปดูบ้างบางครั้งก็ไม่ได้กลับไปนะคะ ก็จะนะคะฝากไว้เนาะนะคะ หลายๆอย่างหลายๆขั้นตอนแต่ใดๆแล้ว ก็นะคะมีความยินดีในตอนนี้และก็มีความสุขมากนะคะที่ได้เป็นสะพานบุญนะคะในการทำครั้งนี้นะคะยิ้มหน่อยลูก นะคะน้องเขาน่ารักเห็นไหม นะคะบอกง่ายใช้ฟังตอนนี้บอกง่ายใช้ฟังล้างถ้วยล้างจานถูบ้านกวาดพื้นนะคะซักผ้าแม่จีน่าก็ดู
เออถ้วยจะด่างบ่
ยังไม่ได้ล้างแม่จีน่าก็ดูรายละเอียดนะคะ ในการกระทำของน้องนะไม่ว่าจะเป็นซักผ้าล้างจานน่ะก็จะดูรายละเอียดหมดว่าทำแบบไหนจะได้ดีทำยังไงจะถูกต้องนะคะทำแบบไหนจะดีงามเนาะเป็นการฝึกน้องไปในตัวนะจ๊ะนะคะก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะในการทำครั้งนี้นะคะ โอเคเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ เรามาอัปเดตนะคะงานของน้องมะนาวนะคะว่าไปถึงไหนแล้วตอนนี้ก็ยกหน่อยค่ะลูก นะคะวันนี้ก็เลยครึ่งอยู่เนาะเผื่อค่ำนะคะก็จะได้เลยครึ่งอยู่นะคะ ยินดีกับน้องด้วยนะคะที่ได้อาชีพใหม่น้องเขาก็ดีใจมากนะคะที่ได้ทำในอาชีพนี้นะคะดีใจไหมลูก
ดีใจ
ฝากหน่อยนะฝากอุดหนุนมะนาวด้วยค่ะ พูดหน่อยลูก
ฝากดูมะนาวด้วยค่ะ
ฝากอุดหนุนน้องมะนาวด้วยนะคะ โอเคไม่เป็นไรนะคะน้องเขาตั้งใจถักนะสำหรับคลิปนี้ก็ นะคะสวัสดีนะคะสวัสดีสวัสดี
นี่เพิ่นเอาตู้มาให้เลยอันนั้นน่ะ
นะคะสวัสดีมีความสุขนะคะ
สบายดีเด้อสบายดี
สบายดีค่ะ